สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับในรายการคุยเรื่องลงทุนกับ ซี เอส ไอ วันนี้ผมอาจารย์วีรพงศ์จากโครงการนักลงทุน ซี เอส ไอ วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตจะพาคุณผู้ฟังมาคุยกันเรื่อง บิตคอยน์ อีกครั้งหนึ่งจริงๆแล้วเรื่อง บิตคอยน์ เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้เพราะว่าเรากำลังพูดถึงไงเรากำลังพูดถึงเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยราคา บิตคอยน์ อยู่ประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อหนึ่ง บิตคอยน์ มาทุกวันเนี่ยมันราคามันขึ้นไปแปดเท่าตอนนี้ทะลุ แปดพัน ดอลลาร์ไปแล้วเรากำลังพูดถึงว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราจะซื้อหนึ่ง บิตคอยน์ ด้วยเงินบาทเนี่ยเราต้องจ่ายเงินถึงสูงถึง สองแสนหกหมื่น บาททีเดียว คราวนี้ ในเร็วๆนี้เนี่ยครับเรากำลังพูดถึงประมาณสักเดือนหน้าเนี่ยมันจะมีปรากฏการณ์หนึ่งนั่นคือสถาบัน สถาบันการลงทุนขนาดใหญ่ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยหรือในระดับโลกทีเดียวเนี่ยก็จะลงมาเล่นเรื่องของตราสารทางด้านของบิตคอยน์วันนี้ก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูกัน ไปดูที่สไลด์แรกก่อนเลยนะครับ สไลด์แรกเนี่ยคนคนนี้เนี่ยฮะที่หน้าตาเนี่ยบางท่านอาจจะพอรู้จักนะครับเขาชื่อเจมี่ไดมอนด์ จริงๆเขาทำงานอยู่เขาเป็น ซี อี โอ ของธนาคารที่มีชื่อว่า เจ พี Morgan Chase เจ พี Morgan Chase เป็นธนาคารที่ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาทีเดียวแล้วก็มีชื่อเสียงในระดับโลก คุณเจมี่ไดมอนด์เนี่ยเคยพูดถึงบิตคอยน์ไว้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะจริงๆเขาเป็นคนเกลียดบิตคอยน์มากคราวนี้เราลองไปดูกันนะฮะเขาคุยเนี่ยฮะเขาพูดได้ถึงเกี่ยวบิตคอยน์ตั้งแต่ปีสองห้าห้าเจ็ดเขาบอกว่า ไอ้ตัวบิตคอยน์เนี่ยเป็นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เอ่อเป็นมูลค่าที่จะอะไรที่มันไม่ดีมากๆเลยก็แล้วก็จะทำให้ผู้คนเดือดร้อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยฮะราคาบิตคอยน์ก็ตกลงมาจริงๆจริงๆในปีสองห้าห้าเจ็ดเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่บริษัทเมาส์ก๊อกตอนนี้เป็นบริษัท ศูนย์แลกเปลี่ยนบิตคอยน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่กรุงโตเกียวปีนั้นเนี่ยมีการโกงแล้วก็ทำให้เมาส์ก๊อกปิดตัวลงราคามันก็เลยยิ่งดำดิ่งลงไปเลย พอมาประมาณเนี่ยครับประมาณ ช่วงปลายปี ช่วงปลายปีสองห้าห้าแปดปุ๊บเขาก็บอกออกมาเลยว่าเนี่ยตอนเนี้ยบิตคอยน์เนี่ยไม่รอดแน่ๆอันนั้นก็เป็นคำพูดของเจมี่ไดมอนด์หลังจากนั้นมาไดมอนด์ยังไม่ไม่เลิกนะฮะถัดมาอีกประมาณไม่กี่เดือนหลังจากนั้นมาเขายังบอกว่า เนี่ยบิตคอยน์จะไม่มีทางไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นพอหลังจากนั้นมานะครับในปีสองห้าห้าเก้าคือปีที่แล้วเนี่ยราคาบิตคอยน์ก็เริ่มวิ่งขึ้นมาละวิ่งขึ้นมาเรื่อยๆเลย จนมาปีนี้นี่ครับนี่ประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะมันทะลุ หนึ่งพัน ดอลลาร์แล้วหลังจากนั้นมันขึ้นมาเรื่อยๆเลยขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ พอมันขึ้นมาสูงถึงขนาดนี้เนี่ยไดมอนด์ก็พูดต่ออีกว่าเนี่ยบิตคอยน์เนี่ยเป็นพวกสิบแปดมงกุฎเป็นพวกหลอกลวงเป็นพวกแชร์ลูกโซ่เอ่ยซึ่งก็คงพยายามคุยในระดับที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะเขาก็เกลียด บิตคอยน์อยู่แล้วแต่บอกว่าแทนที่ราคามันจะลงมาช่วงนี้เป็นช่วงที่บิตคอยน์ถูกรัฐบาลจีนปราบปรามก็ทำให้ราคาจาก ห้าพัน ประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์ลดเหลือต่ำกว่า สามพัน ดอลลาร์ แล้วพอลดต่ำกว่า สามพัน ดอลลาร์เสร็จก็ถูกโจมตีหนักพอมาวันที่หลังจากนั้นมาราคามันก็กลับขึ้นมาทะลุ ห้าพัน ดอลลาร์แล้วมาถึง แปดพัน ดอลลาร์ในทุกวันนี้ เรากำลังพูดถึงช่วงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเลย เจมี่ไดมอนด์ก็ยังพูดต่อไปว่าเมื่อ สิบสอง ตุลาบอกว่าเนี่ยเขาไม่อยากคุยเรื่องบิตคอยน์แล้ว เพราะสาเหตุเป็นเพราะอะไร ใครๆก็จะถามเขาเรื่องบิตคอยน์อยู่ตลอดเวลาจนทำให้เขาอึดอัด เดี๋ยวเราจะไปสไลด์หน้าถัดไปนะครับ สิ่งที่เราจะพูดถึงตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องของสถาบันการเงินใหญ่ๆของทั่วโลกเนี่ยฮะเริ่มหันมาสนใจบิตคอยน์โดยเฉพาะตราสารอันหนึ่งที่เราเรียกกันว่า Bitcoin Future Bitcoin Future มีลักษณะการไงมีการลักษณะในการที่กำหนดราคาได้ว่าราคา Bitcoin จะเป็นเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันระหว่างคนซื้อกับคนขาย โดยมีบริษัททางด้านบริษัทเกี่ยวกับการเงินทางด้านนี้ฮะเป็นคนจัดคู่ให้นะครับก็จะเป็นสัญญาที่ซื้อขายกันไปมาคราวนี้เราลองไปดูอันแรกก่อน อันแรกคือบริษัทชื่อ Ledger X Ledger X ก็ออกผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะฮะแล้วเขาเรียกว่าเป็น long long term Ledger X Bitcoin Option คำว่า option ในที่นี้เราไปดูกันเป็นยังไงฮะ Ledger X เนี่ยเขาออกมาว่าเนี่ยเขาจะให้ทางผู้ซื้อเนี่ย agree to buy นะครับ agree to อันเนี้ยฮะ the price of ประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับในการซื้อ อันนี้กำลังพูดถึงประมาณหนึ่ง Bitcoin นะครับเนี่ยสมมุติเกิดอ่ะถ้าผู้ซื้อซื้อมา สองพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญแล้วก็ในขณะที่ผู้ขายนะครับเนี่ยฮะสามารถที่จะเอ่อตั้งต้นไว้ว่าเรากำลังกำหนดกำหนดทิศทางไว้ว่าในราคา หนึ่งหมื่น เหรียญภายในสิ้นปีหน้าเนี่ยถ้าเกิดราคา หนึ่งหมื่น เหรียญเนี่ยต่ำกว่า หนึ่งหมื่น เหรียญเท่าไหร่ปุ๊บเนี่ยคนซื้อ contract ตัวนี้ก็จะเสียตังค์ประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันมันเกิดทะลุ หนึ่งหมื่น เหรียญขึ้นไปปุ๊บเนี่ยนะก็แสดงว่าเขาสามารถซื้อบิตคอยน์นั้นได้ในราคา สองพันสองร้อยห้าสิบ เห็นไหมฮะซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นการเอ่อคล้ายๆกึ่งๆที่จะพนันหน่อยๆว่าเนี่ยฉันจ่ายไปเนี่ย สองพันสองร้อยห้าสิบ ยู เอส แต่สมมุติเกิดถ้าสิ้นปีหน้าเนี่ยราคามันไม่ถึง หนึ่งหมื่น ปุ๊บ สองพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยยกให้คุณเลย แต่ถ้ามันทะลุ หนึ่งหมื่น เหรียญเนี่ย สองพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยฉันก็สามารถที่จะซื้อบิตคอยน์นั้นได้เลย ก็เป็นการที่จะวัดดวงกันนะครับ ซึ่งก็ของเขาเนี่ยเขาก็พยายามทุกอย่างเขาบอกว่าอย่างหลังจากที่เขาไปดูมาเอ่ยอะไรเอ่ยเขาก็ดูแล้วว่ายังไงก็แล้วแต่ดีลนี้เนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าเขาได้คำนวณโดยใช้ Black-Scholes Financial Model ซึ่ง Black-Scholes หลายๆคุณผู้ชมหลายๆท่านก็รู้ดีว่าเป็นโมเดลที่ใช้ในการคำนวณ Warrant อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Ledger X นะครับ ถัดมายังมีอีกนะฮะคือ ซี บี โอ อี ซึ่ง ซี บี โอ อี เนี่ยก็เป็นบริษัทใหญ่อันดับต้นๆเหมือนกันนะครับ ซี บี โอ อี มีนักวิเคราะห์คนหนึ่งนะครับ นักวิเคราะห์คนนี้เนี่ย เขาชื่อ Russell Rhodes ซึ่ง Russell Rhodes เนี่ยเขาก็ได้พูดถึงตัว Bitcoin แล้วก็ตัวที่จะออกมา ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัว Bitcoin Future นะครับ โดยที่ Contract ของมันเนี่ยต้องซื้อเป็นจำนวนหนึ่ง Bitcoin ก็เราก็ลองพูดถึงว่า สองแสนหกหมื่น ฮะจะซื้อ Contract หนึ่งก็ต้องหนึ่ง Bitcoin ก็ต้องประมาณ สองแสนหกหมื่น ซึ่งจริงเขาบอกว่าเนี่ยถามเขาจริงๆเนี่ยว่าเออราคา future เนี่ยมันจะเป็นยังไงกับ Bitcoin ในอนาคต เขาก็ตอบว่าเออผมก็ไม่รู้จริงๆ แต่สิ่งที่ต้องดูกันก็คือว่าหลังจากที่ตัว future ออกมาแล้วจะเป็นยังไง อันนี้เราผ่านไปสองบริษัทนะฮะ Ledger X ไปแล้ว เราพูดถึง ซี บี โอ อี ไปแล้ว เรื่องราวที่ใหญ่โตที่สุดนะฮะก็คือ ซี เอ็ม อี Group นะครับ ซึ่ง ซี เอ็ม อี Group ใครๆก็รู้ว่าเป็นบริษัทที่ทำตราสารอนุพันธ์ future นี่ฮะที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ชื่อจริงเขาคือ Chicago Mercantile Exchange ซึ่งตัว ซี เอ็ม อี Group เนี่ยก็วางแผนที่จะออก future คราวนี้เราไปดูกันว่าตัว ซี เอ็ม อี Group เนี่ยฮะที่จะออกวางแผน Exchange เป็นยังไงบ้าง อันดับแรกก็คือว่าเขาก็จะลิงก์นะครับเขาก็จะลิงก์อยู่กับตัว Exchange สี่ แห่งใหญ่ ก็จะมี Bitstamp จี ดัก itBit แล้วก็ Kraken ซึ่งเวลาเขาออกมาเนี่ยครับเขาก็เอาสี่ สี่ Exchange นี้ออกมาว่าเออราคากลางเป็นเท่าไหร่ แล้วหลังจากนั้นมาถึงจะตั้งตั้งเป็นราคาของเขา แล้วก็อันนี้เนี่ยฮะไม่ว่าจะซื้อจะขายใน certain day เกี่ยว future นะก็จะสามารถกำหนดราคาได้ อย่างเช่นเราจะสามารถใน contract ของเราเนี่ยเราต้องการที่จะตั้งยกอย่างเช่นวันนี้ แปดพันหกร้อย ใช่ไหมฮะเราตั้งว่าเออเรายินดีที่จะจ่ายค่าธรรมเนียม ซึ่งอาจจะเป็นสักพันเหรียญเนี่ยสมมุติเกิดถ้าราคาของมันเนี่ยจะขึ้นไป หนึ่งหมื่น เหรียญในระยะเวลาเท่าไหร่ก็แล้วแต่กำหนดนะครับซึ่งก็จะออกมาเป็นแพ็ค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 ให้ซื้อกันเลยนะครับซึ่งอันนี้หมายความว่ายังไงก็แล้วแต่นะฮะใน contract ทุกอันที่เรากำลังพูดถึงอยู่เนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกับการ settlement ด้วยเงินสดนั่นหมายความว่าจะต้องจ่ายทุกอันเป็นเงินสดไม่สามารถเชื่อได้เลย
The Chicago Mercantile Exchange is launching Bitcoin futures.
อันนี้เป็นหนังนะ ฮะอยากให้คุณผู้ชมดูสักนิด
What would that
หนึ่ง
As long as regulators give it the go-ahead, Bitcoin will soon have an official futures contract, and it will live on the largest futures exchange in the world. That means investors will be able to lock in a price for Bitcoin as long as they agree to buy or sell it at that same price on a certain day in the future. For the average investor, that means less price volatility, something Bitcoin has become notorious for. But it may be an even bigger deal for institutional investors. As of now, they're not able to directly invest in cryptocurrencies. But these new derivatives could change all of that. Here's how it would work. Bitcoin's future price is determined every day at around four p m London time. C M E currently uses its C F Bitcoin Reference Rate, or the B R R, to do so. The B R R is a weighted index of prices from four cryptocurrency exchanges: Bitstamp, G DAX, itBit, and Kraken. The contracts will be cash settled. That means investors will be able to exchange the contracts for cash. That's opposed to a physically settled futures contract, which are used in the actual delivery of commodities like corn. It's important to note that this is all pending regulatory approval, but people are already getting concerned. Take Joe Saluzzi, a principal at Themis Trading.
He told C N B C Bitcoin futures remind him of the financial crisis all over again. Remember the C D O wrapper around all those crappy mortgages during the financial crisis? Placing a wrapper doesn't make it safe. Saluzzi said he worries the C M E's approval could legitimize Bitcoin, and it could go mainstream before investors really understand what they're getting into. Here's what C M E's chairman in chief had to say.
People are looking for more efficient ways to do commerce. And, you know, whether this is the right way or not, I'm not quite sure. But I do know one thing for sure is we are going to list the product under our rules. And if it doesn't work, we have the ability to eliminate it.
Despite the backlash from some on Wall Street, Bitcoin's price surged to a new record high following the news.
ที่เราดูกันไปเมื่อกี้นะฮะคุณผู้ชมครับก็เป็นเรื่องราวของตัวบริษัท ซี เอ็ม อี Group ซึ่ง ซี เอ็ม อี Group เนี่ยเป็นบริษัททำทางด้านตราสารฟิวเจอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตอนนี้เนี่ยเขากำลังยื่นเรื่องอยู่ ซึ่งซึ่งความมั่นใจของเขานี่มีสูงมากเลยว่าตัวตราสารนี้จะผ่าน คราวนี้ถ้าเกิดตราสารนี้ไม่ผ่านก็คงจะมีผลกับบิตคอยน์ให้ราคาหล่นลงไปบ้าง ยังไงก็แล้วแต่ก็มีคนพูดนะครับ จริงๆเนี่ยผมอยากจะพาคุณผู้ชมไปไปพบกับคนคนนี้นะฮะ เอ่อคนคนนี้ชื่อคาซุโนรินะครับซาโก้นะครับที่เห็นอยู่เนี่ยครับเขาใหญ่ยังไงเอ่อคุณคาซุโนริซาโก้เนี่ยฮะเขาก็ดูแลทางด้านของ ซี ไอ โอ หมายถึงว่าทางด้านของพวก Information Technology ต่างๆนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวคุณซาโก้เนี่ยคุณตัวคุณซาโก้เนี่ยเขาก็พูดถึงว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะต้องตัด ตกลงมาถึงหนึ่งร้อยเหรียญเลยนะครับแล้วก็ The Might ซึ่งถ้าตกมาถึงหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยทางธนาคารซึ่งเราก็ลองพูดถึง Japan Post Bank นะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นก็มันก็คือธนาคารที่มาจากไปรษณีย์สมัยโบราณนะครับ คราวนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความผันผวนของตัวคริปโตเคอเรนซีก็คือหมายถึงตัวของ Bitcoin เองยังไงก็แล้วแต่นะครับเขาก็ยังมั่นใจว่าถ้าถ้าในส่วนของตัว ซี เอ็ม อี Group เนี่ยสามารถ launch ไปได้เนี่ยราคาก็ยังมีโอกาสแตะถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ต่อหนึ่ง Bitcoin ในสิ้นปีนี้ยังไงก็แล้วแต่เราคงต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น และนั่นคือเรื่องราวของสถาบันต่างๆนะครับที่เกี่ยวทางด้านการเงินเนี่ยวางแผนที่ออกตราสารอนุพันธ์ฟิวเจอร์ซึ่งรับรองว่าถ้าสำเร็จขึ้นมานะครับก็จะมีผลกับราคาของ Bitcoin ค่อนข้างแน่นอนนะครับ ท้ายนี้นะครับขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งก็เสาร์นี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ห้ามพลาดพบกับสุดยอดกูรูเทคนิคอาจารย์ปุยอาจารย์ประกาศสิทธิตาราม เจ้าของฉายาเวฟไรเดอร์นะครับอาจารย์ก็จะมาคุยให้ฟังว่าเออตลาดช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วก็เทคนิคในการทำกำไรต่างๆหุ้นตัวไหนน่าสนใจก็พบกันเสาร์นี้ก็ศิษย์เก่าเสียได้เช่นเดิมนะครับมี ยี่สิบห้า ที่นั่งรอคุณอยู่นะครับก็ติดต่อคุณติ่งตามขั้นตอนที่ทราบกันอยู่ แล้วก็มาอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ท้ายนี้นะครับ ก็วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ เปิดอบรมโครงการอบรมนักลงทุน ซี ไอ รุ่นที่ สิบห้า นะครับ ก็มีในส่วนของเวิร์กช็อปนะครับ ซึ่งเวิร์กช็อปครั้งนี้เนี่ยเราได้อาจารย์ที่เก่งมากๆนะครับ เป็นกูรูทางด้าน fund flow ของประเทศไทยเลย ก็คือทางดรวิศิษฐ์องค์พิพัฒนกุลจากบริษัทหลักทรัพย์ทรินิตี้ อาจารย์จะมาเป็นเวิร์กช็อปนะครับในเรื่องของเทคนิคค้นหาหุ้น super stock นอกจากนั้นก็จะมีอาจารย์ที่เก่งๆหลายท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณกรณ์ ดรนิเวศ อาจารย์นิพนธ์ อาจารย์ปรินนะฮะแล้วก็อีกหลายท่านตามที่ท่านเห็นอยู่นะครับท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะครับ สวัสดีครับ